เปลี่ยนป้ายทะเบียนง่ายๆ ใครๆก็ทำได้
Suzuki Way of Life.
สวัสดีค่ะ วันนี้แอมก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนป้ายทะเบียนง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ ส่วนวิธีจะง่ายขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่ากรอบป้ายทะเบียนที่แอมจะมาแนะนำวันนี้จะเป็นกรอบป้ายทะเบียนของมาพรพาณิชย์นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีแกะก็จะเป็นในแบบที่แอมถนัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ วิธีการแรกนะคะในการแกะป้ายทะเบียนออกนะคะ ง่ายๆเลยก็คือ เราจับที่ปลายกรอบป้ายทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็เอานิ้วโป้งเนี่ยดันตัวป้ายทะเบียนไว้นะคะ ที่ต้องให้ดันตัวตัวป้ายไว้เนี่ยเพราะว่าป้องกันป้ายจะหล่นลงมาโดนรถของเรานะคะ เดี๋ยวจะเป็นรอยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราใช้นิ้วชี้นะคะ ตัวนี้ ดันยกกรอบป้ายขึ้นแบบนี้นะคะ เขาก็จะหลุดออกมาหมดเลยแถบล่างทั้งแถบนะคะ เมื่อเขาหลุดออกมาแล้วเนี่ยเราก็ดึงป้ายทะเบียน ลงด้านล่างแบบนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดึงกรอบป้ายนะคะ เลาะตามขอบของเขานะคะ เขาก็จะมีล็อกของเขาอยู่นะคะ เมื่อเราดึงออกมาเสร็จแล้วปุ๊บ ใส่กรอบป้ายอันใหม่เข้าไปนะคะ ตรงนี้เขาจะมีตัวยึดกรอบป้ายอยู่ข้างบนนะคะ เราก็ดันป้ายเข้าไปให้ตรงกับกรอบนะคะ มือ แนะนำว่ามือเราต้องดันตัวป้ายไว้ตลอดนะคะ เพื่อไม่ให้ป้ายเนี่ยเขาไป มีรอยขูดขีดกับรถของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรา ดัน ที่ล็อกกลางด้านล่างของของกรอบป้ายนะคะ พอเวลาเราดันปุ๊บดันเข้าปุ๊บเนี่ย ก็จะเซฟไม่ให้ป้ายหล่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดันเลาะตามขอบด้านข้างได้เลยนะคะ ตามตามล็อกที่เขามีไว้ให้นะคะ เราก็กด กดให้มันแนบสนิทเลยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าง่ายนิดเดียวสำหรับด้านหลังนะคะ ก็ใช้วิธีเดียวกันกับด้านหน้าได้เลยค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่มีข้อสงสัยนะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามทริคในการใช้งานรถยนต์ Suzuki แบบอื่นๆนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามแบบไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเราจะได้มาเจอกับสาระดีๆกันค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ